เอมมี่เพชรยนต์สวัสดีค่ะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อยู่แล้วเช่นเคยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมรถนะคะ Toyota Vios นะคะบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change แล้วโฉม All New Minor Change นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าราคาเบามากนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะคันนี้ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะคะลูกค้าค่ะรถคันนี้นะคะถูกใช้งานไปแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองนะคะ เจ็ดหมื่น กิโล เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมด้านนอกแล้วก็ด้านในตัวรถคันนี้กันนะคะ ว่าทำไมรถคันนี้นะคะถึงเป็นจุดสนใจจุดดึงดูดให้กับลูกค้ามากเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในจุดใจกลางสำคัญของรถแล้วนะคะ นั่นก็คือห้องเครื่องนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถ Toyota Vios คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ตัว J นะคะ เครื่องนี่ใหม่มากเลยนะคะ ไม่เยิ้มนะคะ ไม่เคยตัดต่อนะคะ ไม่เคยแต่งเครื่องเลยนะคะ คันนี้เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ คานนะคะยังเป็นคานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าขาคานนี่ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ บอกเลยนะคะว่าน็อตแต่ละตัวนะคะ ไม่เคยถูกการไขแม้แต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตจากหัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ตามอกนะคะ ก็ยังอยู่ตรงจุดเดิมเลยนะคะ ลูกค้าขาไม่มีเปลี่ยนจุดไม่มีการแกะเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ สังเกตจากรอยหัวน็อตนะคะ ลูกค้าขาไม่เคยถอดเลยเนาะ ซีลนะคะ ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะคะ เม็ดอาร์นะคะ ยังคงสภาพเดิมจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ รับประกันเลยนะคะ เรื่องคุณภาพนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่เป็นที่สองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ในส่วนของหน้ารถกันแล้วนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ลูกค้า บอกเลยนะคะว่าขับขี่นี้ลูกค้าไม่ปวดตาอย่างแน่นอนนะคะ กลางคืนนี่สว่างมากเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ เป็นโฉมล่าสุดเลยนะคะ ของ Toyota Vios นะคะ ลูกค้าขา บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ไมล์วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โลนะคะ ดูรวมๆแล้วนี่โคตรสปอร์ตเลยนะคะ เท่มากค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในส่วนของล้อแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ มาพร้อมล้อแต่งซิ่งๆอย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสีแม็กนี้นะคะ เข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ แม็กนี้นะคะคือแม็กโปรเจกต์ดีเลนโซนะคะ มาพร้อมกับยางเลนโซแท้เลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่ายางแทบจะไม่ได้แตะถนนเลยนะคะ ดอกยางนี่ยังอยู่แบบว่าโอ้โห ลูกค้านะคะขับคันนี้เฟี้ยวมากเลยนะคะเพราะว่า ชุดแต่งนะคะ เข้ากับตัวรถมากเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าเจ้าของเก่านี่รักษารถคันนี้อย่างดีเลยนะคะ สวยค่ะสวยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของประตูนะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะรถคันนี้นะคะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วกระจกมองข้างนะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะลูกค้าสามารถเข้าเก็บอัตโนมัติได้จากตรงนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะไม่มี multifunction นะคะรถคันนี้นะคะคือเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ แล้วนะคะรถคันนี้นะคะมีจอ Android มาให้ลูกค้าด้วยนะคะบอกเลยนะคะว่าจออันนี้นะคะสัมผัสไวมากเลยนะคะ แอร์นะคะจะเป็น แอร์อนาล็อกนะคะแอร์ปรับมือเนาะรถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะจากโรงงานเลยนะคะเบาะผ้านี่คลายความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะ ด้านในนี่คุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งคันเลยนะคะลูกค้าขา อ่า ดูจากม่านบังแดดนะคะยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ ใหม่มากค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราไปชม ด้านหลังรถกันต่อเลยนะคะรถไฟด้านหลังนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าตัดด้วยโครเมียมอย่างนี้นะคะรับประกันเลยนะคะว่าดุมากหล่อมากเลยนะคะด้านหลัง เนาะรถคันนี้นะคะดูรวมๆแล้วคือใหม่มากค่ะรับประกันเลยนะคะว่าเรื่องราคานะคะคุณภาพนะคะของเรานะคะดีแน่นอนค่ะ ป้ายทะเบียนก็สวยมากเลยนะคะคันนี้ดูนะคะป้ายทะเบียน สวยค่ะป้ายทะเบียนคันนี้นะคะรถก็สีสวยนะคะ เข้ากับแม็กมากเลยนะคะ รถคันนี้นะคะมีไฟเบรกตรงสเกิร์ตด้านล่างด้วยนะคะลูกค้าขาแล้วก็มา พร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ แล้วรถคันนี้นะคะมีกล้องหลังรถด้วยนะคะ นี่ บอกเลยนะคะว่าราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนี่ถือว่าถูกมากเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเอง
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถ Toyota Vios นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะหรือแอดไลน์ก็ได้นะคะส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะจะมาดูรถนะคะมาได้เลยนะคะที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะเลยมา ยี่สิบ เมตรนะคะเพชรยนต์สาขาสองนะคะก็จะเจอกับเอมมี่นะคะแล้วก็ทีมงานนะคะวันนี้เอมมี่เพชรยนต์นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ